เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้ป้าจะชวนมาขยายพันธุ์อโกนิมาค่ะ กอนี้เขาเริ่มโทรมแล้วนะคะ ป้าก็เลยจะตัดมาปักชำใหม่ให้ได้หลายๆต้น เดี๋ยวเราตัดเป็นท่อนๆได้เลยค่ะ ป้าจะตัดเป็น2ท่อนค่ะ ก็เท่ากับว่ากอนี้ได้3ต้น เพราะได้ส่วนยอดด้วย ยอดนี้เราก็ปักชำด้วยนะคะ เราก็เด็ดใบออกบ้างค่ะ กอนี้ก็เหมือนกัน ใช้มีดคมๆนะคะ ตัด นี่ก็สวยมากเลยค่ะ ป้าชอบ ตัดเป็นท่อนๆไว้เหมือนกันนะคะ คราวนี้ป้าจะใช้ถ่านรองก้นกระถางค่ะ แล้วก็ใส่ดินจนเต็มนะคะ ดินนี้คือป้าใช้ดินใต้ต้นก้ามปูนะคะ ร่อนแล้วก็มาผสมกับขุยมะพร้าว หมักไว้ด้วยขี้วัวไว้เกินเดือนเลยค่ะ อันนี้หมักไว้นานเลยค่ะ ประมาณ 3-4 เดือน ทีนี้ดินเรามันแห้งนะคะ เราก็รดน้ำให้ดินชื้นก่อน นำต้นพันธุ์ปักลงไปเลยค่ะ ถ้าดินไม่เต็มก็เติมดินลงไปด้วยนะคะ เติมให้เต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดให้แน่นๆเลย ดินเขายังชื้นไม่ดีป้าก็จะแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะคะ พอเขาอมน้ำดีแล้วเราก็ยกขึ้นมา เดี๋ยวป้าจะทำให้หมดเลยนะคะ ที่ตัดไว้ พอเขาอิ่มน้ำดีแล้วเนี่ยเราก็ยกขึ้นมานะคะแล้วก็ไปตั้งไว้ในที่ร่ม แล้วก็คอยดูนะคะถ้าเกิดน้ำแห้งเราก็ค่อยลดถ้าไม่แห้งก็ไม่ต้องลดนะคะ อันนี้คือชำไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ เขาก็จะมีรากออกมาเต็มเลยนะคะนี่รากเยอะแยะเลยค่ะ จากอโกนิมาต้นเดียวเนี่ยเราสามารถขยายพันธุ์ได้มากมายเลยนะคะ ลองหามาปลูกกันนะคะ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศ เสริมสิริมงคลให้โชคลาภค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ